เหลี่ยมรักกับดักหัวใจ บทที่สามสิบเก้า พี่ชีหลิวนะหรือ ต้องการไถ่คฤหาสน์ตระกูลเสียนคืน เสียนชิงเย่เอ่ยถามจินเอ๋อเพื่อให้มั่นใจ หญิงสาวยิ้มพราย เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามที่นางคาด และเรื่องนี้ยิ่งง่ายดายมากกว่าเดิม เพราะเสียนหรูซวงเป็นฝ่ายเสนอตัวให้เสียนชีหลิวถึงเตียงนอน จากที่นางคิดว่าเสียนชีหลิวอาจจะเห็นใจเสียนหรูซวงที่ต้องตกแต่งเข้าไปในตระกูลเสียนแห่งฉางอัน และถูกนินทาว่าร้ายลับหลัง เพราะแต่งเข้าไปโดยไร้ซึ่งสินเดิม อีกทั้งบ้านเดิมยังมีปัญหาเรื่องหนี้สิน แต่เรื่องกลับกลายมาเป็นเช่นนี้ นับว่าเป็นผลดีแก่นาง เจ้าค่ะ เห็นว่าวันนี้คุณชายใหญ่ไปขอพบหลงจูลู่ แต่เพราะหลงจูลู่ไปส่งคุณชายรองที่นอกเมือง อีกทั้งขากลับจะแวะไปยังกวงซาน ดังนั้นจึงคาดกับคุณชายใหญ่ เจ้าไปส่งจดหมายที่ร้านใบชาสางเล่อ ข้าจะให้หลงจูลู่แวะมาเจรจากับเสียนชีหลิวที่นี่ ต่อหน้าทุกคน ข้าจะดูซิว่าพี่ชีหลิวเก่งกาจด้านการเจรจาการค้าถึงเพียงใดกัน หญิงสาวยิ้มก่อนจะลงมือเขียนจดหมาย หลังจากที่จินเอ๋อและหวนเอ๋อช่วยกันเตรียมหมึกกับพู่กัน คุณหนูเย่เอ๋อเจ้าคะ เสียงด้านนอกทำให้ทั้งนางและสาวใช้อีกสองคนหันมามองหน้ากัน หวนเอ๋อเดินออกมาจากห้องพร้อมกับงับประตู จินเอ๋อจึงหันไปสบตาผู้เป็นนาย นับตั้งแต่เกิดเรื่องเสียนหรูซวงที่เรือนด้านหลัง เรือนเล็กก็กลายมาเป็นของเสียนชิงเย่ ผู้เป็นลุงของนางเองก็มิได้สนใจการโวยวายของจูอิง ที่สำคัญไปกว่านั้น นางให้ประหลาดใจยิ่งนัก เมื่อได้รู้ว่าการที่จูอิงโวยวายผู้เป็นลุงต่อหน้าบ่าวไพร่และเสียนชีหลิวครั้งนี้ ทำให้ทั้งจูอิงและบุตรสาวถูกกักบริเวณ คราแรกนางยังคิดว่าเขาคงพูดไปเช่นนั้น แต่เมื่อเห็นคนคุ้มกันของคฤหาสน์เข้ามาเฝ้าอยู่ที่หน้าเรือนของทั้งสองจริงๆ เสียนชิงเย่เองก็ได้แต่ประหลาดใจในความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณหนูเจ้าคะ ประมุขโหลส่งรถม้ามารับท่านเจ้าค่ะ วันนี้ประมุขเชิญท่านไปกินของว่างด้วยกันที่คฤหาสน์ เช่นนั้นมาช่วยข้าเปลี่ยนชุด ถือโอกาสหลบหน้าพี่ชีหลิวก็ดี ข้าว่าไม่นานเขาต้องนึกขึ้นได้ว่าหลายวันมานี้ข้าจงใจหลบหน้าเขา นางหัวเราะออกมาเมื่อจินเอ๋อทำหน้าพิกล เจ้ากำลังเขินอายหรือ วันนั้นเจ้าเห็นอะไรบ้าง หญิงสาวหัวเราะ ข้าไม่เห็นอะไรนะเจ้าคะ พยายามไม่มองด้วยซ้ำ ทำเรื่องแบบนั้นในเรือนของผู้อื่น ทั้งยังบนเตียงของ เฮ้อ นั่นสินะ เสียนชิงเย่ถอนหายใจ รู้ทั้งรู้ว่าเสียนดูซวงจงเกลียดจงชังนาง แต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นทำเรื่องเช่นนี้ เพียงเพื่อเอาชนะนาง หากนางชอบพอเสียนชีหลิว คงไม่พ้นต้องกระอักเลือดตาย เพราะความอัดอั้น แต่ที่นางยังไม่ใส่ใจ อย่างทุกวันนี้ ก็เพราะสำหรับนางแล้ว สิ่งที่เสียนหรูซวงกำลังแก่งแย่งชิงดี มีเพียงความว่างเปล่า เพราะนางไหนเลยมีความคิด ที่จะแย่งชิงกับอีกฝ่าย กระนั้น หากคนที่เมามายอยู่บนเตียงวันนั้น เป็นโหลตงอี้ และเสียนหรูซวง กล้าเดินเข้ามาในเรือนของนาง นางจะหักแขนหักขา เสียนหรูซวง เป็นสองท่อนเสียเลย นางสาบาน คุณหนูเจ้าคะ จินเอ๋อเลิกคิ้วมองผู้เป็นนาย ที่กำลังขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ราวกับกำลังโกรธแค้นผู้คน เสียนชิงเย่ยิ้มแหย ข้าแค่คิดอะไรเพลินไปหน่อยนะ แค่คิด นางยังโกรธถึงเพียงนี้ หากเกิดขึ้นจริง เสียนหรูซวง ข้าจะทำให้เจ้า ไม่กล้าคิดที่จะยื่นมือไปหาหลงตงอี้เลยทั้งชาติ เมื่อรถม้ามาถึงยังคฤหาสน์ฟางเย่ เสียนชิงเย่เงยหน้า มองป้ายชื่อคฤหาสน์ด้วยรอยยิ้ม ไม่ว่าจะมองกี่ครั้ง นางก็ยังคงยิ้มออกทุกครั้ง ยิ่งในยามที่เห็นเจ้าของคฤหาสน์ยืนรอนางอยู่ใต้ป้ายอักษร นางก็ยิ่งยิ้มกว้างขึ้น ก่อนเดินเข้าไปหาเขา พร้อมกับเสียงหัวเราะ ท่านกำลังเอาอกเอาใจข้าอยู่หรือ แล้วได้ผลหรือไม่ คิดว่าได้ผล ไม่มากก็น้อย อยู่ที่ความเสมอต้นเสมอปลายของท่าน นางตอบเขา ก่อนจะยื่นมือให้โดยดี เมื่อมือใหญ่แบออกมารอ ข้ามีความคิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่ นางเอ่ยถามเขา ในขณะที่ทั้งสองเดินเข้าไปด้านในคฤหาสน์ ลองว่ามาสิ ข้าจะให้หลงจูลู่ไปฟังดูว่าพี่ชีหลิวต้องการเจรจาอย่างไร จะเฉลยตอนนี้เลยหรือ โหลตงอี้ขมวดคิ้ว ข้าไม่ได้จะบอกพวกเขาตอนนี้หรอก เพราะดูเหมือนสถานการณ์ในคฤหาสน์ตระกูลเซียนคล้ายจะต่างออกไปจากเดิมเล็กน้อย ท่านลุงดูเหมือนจะเงียบขรึมลงมาก หลังจากที่หลงจู้หลัวเข้าไปแจ้งว่าจะเข้ายึดคฤหาสน์ตระกูลเซียนและกิจการทั้งหมด เขาหายไปทั้งคืน กลับมาพร้อมกับสั่งกักบริเวณท่านป้าสะใภ้กับพี่ซวงเอ๋อ คนเราจะเปลี่ยนปุบปับเช่นนี้ได้เชียวหรือ โหลตงอี้ไหนเลยจะเชื่อโดยง่าย แต่ก็เอาเถิด รอดูไปสักพัก การที่เขาได้เห็นทุกอย่างที่บรรพบุรุษสร้างมาพังทลายลงไปด้วยน้ำมือของตัวเอง ก็อาจจะทำให้เขาสิ้นหวังจนคิดได้ เรื่องนี้น่าจะใช่ เพราะวันนั้นท่านป้าสะใภ้ถึงกับบังคับให้ท่านป้ารองทั้งสองมอบสิ่งเดิมของพวกนางออกมา ท่านลุงถึงกับตวาดว่าท่านป้าสะใภ้เห็นแก่ตัว ข้าได้ยินจินเอ๋อพูดคราแรก ยังไม่อยากจะเชื่อเลย เอาเถิด ค่อยสนทนากันภายหลัง ข้าให้คนส่งขนมมาจากโรงเตี๊ยมยั่วไหล อีเอ๋อชอบมาก คิดว่าเจ้าเองก็คงชอบกิน เขาพาหญิงสาวเดินเข้ามาด้านใน กระทั่งพบโหลฟางอีที่รออยู่ก่อนแล้ว หญิงสาวทั้งสองมัวแต่สนทนาหยอกล้อ จึงไม่ได้สังเกตว่าโหลตงอี้ไม่ได้เดินตามมา ทั้งนี้ก็เพราะชายหนุ่มกำลังพูดคุยอยู่กับต้าเฮย ท่านประมุข นับตั้งแต่วันนี้ ท่านพาคนที่ไว้ใจได้อีกคนหนึ่ง ผลัดเปลี่ยนกับติดตามคุ้มครองนางอยู่ห่างๆ อย่าให้นางหรือใครรู้ตัว ข้าหมายถึงตลอดเวลา ไม่ว่าจะด้านในหรือนอกคฤหาสน์ แล้วทางนี้เล่าขอรับ ต้าซื่อจะมาถึงที่นี่ตอนรุ่งสาง ท่านวางใจได้ เช่นนั้น เริ่มจากวันนี้เลยหรือไม่ขอรับ อืม ท่านประมุขสงสัยว่าเสียนหัวจะมีแผนการอื่นหรือขอรับ เสียนหัวนั้นข้าไม่หนักใจ ที่ข้าหนักใจคือสองแม่ลูกคู่นั้นกับเสียนชีหลิวต่างหาก เหตุใดจึงรวมคุณชายเสียนเข้าไปด้วยขอรับ เพราะข้าไม่เชื่อว่าเขาจะตัดใจโดยง่าย วันนั้นเขาบุกเข้าไปหาเย่เอ๋อที่เรือน แต่ผลกลับกลายเป็นว่าเขาล่วงเกินเสียนหรูซวง นี่ไม่เท่ากับว่าสตรีผู้นี้ไม่ยอมปล่อยวางอะไรสักอย่างหรอกหรือ โหลตงอี้ถอนหายใจ เฮ้อ ข้าเกรงว่าเสียนชีหลิวนั่นแหละ ที่จะนำภัยมาสู่เย่เอ๋อ ข้าไม่อาจปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น ขอรับ ต้าเฮยรับคำก่อนจะค่อยๆถอยหลังออกไป เมื่อโหลตงอี้เดินเข้าไปในตัวเรือน ซึ่งบัดนี้เสียนชิงเย่กำลังสนทนากับโหลฟางอีอย่างออกรส ไม่ว่าจะเพราะเขาคิดมากไปเอง หรือเสียนหรูซวงผู้นั้นเป็นสตรีที่ร้ายยิ่งกว่าอสรพิษ เขาเองก็ย่อมต้องเตรียมพร้อม เดินอยู่บนเส้นทางที่มีแต่ผู้คนมองเห็นเพียงผลประโยชน์ของตน และมองชีวิตผู้อื่นเป็นดั่งเช่นผักปลาที่สามารถเหยียบย่ำได้ตามใจชอบ ขอเพียงตัวเองสามารถได้ในสิ่งที่ปรารถนา โหลตงอี้คุ้นเคยอย่างยิ่งกับคนประเภทนี้ ดังนั้นเขาไหนเลยจะมองไม่เห็น เซียนหรูซวงผู้นี้ต่างหากคือคนที่เขาต้องระวังที่สุด ท่านครุ่นคิดเรื่องอะไรอยู่หรือ ตั้งแต่ข้ามาแล้ว ดูท่านไม่ค่อยจะสบายใจนัก เย่เอ๋อ โหลตงอี้ยืนมองออกไป ยังสวนดอกหูเตี่ยหลากหลายสี ที่กำลังเบ่งบานชูช่อออกมาเต็มสวนริมทางเดิน เจ้าคะ หญิงสาวยืนขึ้น แล้วเดินมาอยู่ข้างกายชายหนุ่ม หลังจากจบเรื่องที่คฤหาสน์ตระกูลเซียนอย่างที่เจ้าต้องการ กลับฉางอันกับข้าเถิด เรื่องการค้า แน่นอน หากจำเป็น เจ้ายังคงเดินทางมาที่นี่ได้ แต่โดยหลักแล้ว เจ้าไปอยู่ที่ฉางอัน ไปอยู่กับข้า แต่งให้ข้าเป็นฮูหยินของข้าได้หรือไม่ โหลตงอี้เอ่ยออกมา ด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทุกคำพูดที่เอ่ยออกมา เขาสบตาหญิงสาวโดยไม่หลบ สื่อความหมายของสิ่งที่เขาปรารถนา และพยายามบอกนางทั้งจากคำพูดและความรู้สึก ตลอดมา ข้าไม่เคยบังคับ หรือกล่าวสิ่งใด เพราะรู้ว่าเจ้ายังไม่พร้อม ข้ารอได้ ทั้งยังยินดีจะรอ แม้ว่าเจ้ายังคงต้องการเวลา แต่ถึงอย่างนั้น ข้าก็ยังอยากจะยืนยัน ว่าข้ารักเจ้า เอ่ยจบ โหลตงอี้ก็ยื่นมือออกมา เขาคว้าข้อมือของหญิงสาวมากุมเอาไว้หลวมๆ ปลายนิ้วคลึงเบาๆ ลงไปยังกำไลหยกม่วง ที่เขาเป็นคนมอบให้นางด้วยตัวเอง บางทีข้าก็เคยสงสัยว่าคนอย่างข้าสามารถครอบครองสิ่งใดได้จริงๆหรือ เพราะตลอดมาเท่าที่จำได้ หากข้าอยากจะครอบครองสิ่งใดก็ไม่อาจเปิดเผยออกมา เนื่องจากทันทีที่สิ่งที่ข้าครอบครองถูกเปิดเผย สิ่งนั้นก็มีอันต้องถูกแย่งชิงไปเสมอ ของเล่น ปิ่นปักผม เสื้อผ้า ข้าวของ เรือนของมารดา หรือแม้กระทั่งสิ่งเดิม ซึ่งควรจะเป็นของตนเอง นางเอ่ย พร้อมกับก้มลงมองมือของตนที่ยังคงถูกเกาะกุมเอาไว้ โหลตงอี้ยืนนิ่งฟังอยู่เช่นนั้น มิได้โต้ตอบ เขาเพียงรอให้นางพูด สิ่งที่ยังคงอยู่ในใจของนางออกมาให้หมด กระทั่งนางยื่นมืออีกข้างออกมา พลิกมือ เป็นฝ่ายกุมมือข้างนั้นของเขาเอาไว้ ด้วยมือทั้งสองข้างของนาง ท่านรู้หรือไม่ ก่อนมาที่นี่ ข้ากำลังโมโห นางกัดปาก ขมวดคิ้ว แล้วมองหน้าเขาเขม็ง ข้าถึงกับมีความคิด อยากจะหักแขนหักขาสตรีผู้หนึ่ง ได้ยินดังนั้น โหลตงอี้พลันเลิกคิ้ว มองหญิงสาวด้วยความประหลาดใจ ผู้ใดหรือ เสียนชิงเย่เม้มปากล่าง ครุ่นคิดจนหว่างคิ้วของนางเกิดรอยย่น โหลตงอี้อดไม่ได้ที่จะยื่นมืออีกข้างที่ไม่ได้ถูกนางเกาะกุมไปนวดเบาๆ เคร่งเครียดไปใหญ่ บอกข้ามาเถิด สตรีผู้นั้นใช่เสียงหรูซวงหรือไม่ เหตุใดท่านจึงรู้ว่าข้าอยากจะหักแขนหักขานางเล่า นางอ้าปากค้างมองเขา เห็นชัดออกปานนี้ เอ่ยจบ เขาก็ใช้นิ้วชี้ไล้ข้างแก้มของนางเบาๆ เล่ามาเถิด นางทำอะไรให้เจ้าโกรธเคืองหรือ นาง คือข้าแค่คิดว่า เสียนชิงเย่ลังเล เพราะกลัวว่าเขาจะหัวเราะเยาะนาง แต่ว่านางอยากจะบอกเขานี่นา ยังไม่รีบพูดมาอีก คือข้าโกรธ เพียงแค่คิดว่า หากคนที่เมามายอยู่บนเตียงวันนั้น คือท่าน นางก้มหน้าลง หลบสายตาคาดคั้นจากเขา แล้ว แล้วนางเข้าไปหาท่าน ยิ่งพูด นางก็ยิ่งบีบมือใหญ่แน่นเข้า โหลตงอี้มองเห็นสีหน้าลำบากใจ อึดอัดใจ ก่อนจะกลายเป็นความคับแค้น ท่าทีทั้งหมดนี้ นางแสดงออกมาอย่างชัดเจน เพียงเพราะคิดว่า เสียนหรูซวงจะปีนขึ้นเตียงของเขา ครุ่นคิดอย่างสับสนงุนงงอยู่ครู่หนึ่ง โหลตงอี้พลันระเบิดหัวเราะออกมาเสียงดังลั่น ชายหนุ่มรั้งร่างน้อยเข้ามากอดเอาไว้ ในอ้อมแขน ลูบแผ่นหลังอรชรด้วยความรักใคร่ จุมพิตซ้ำๆ ลงไปยังเรือนผมของนางด้วยความหวงแหน เย่เอ๋อ จิ้งจอกน้อยจอมเจ้าเล่ห์ของข้า นางมารน้อยผู้นี้ ข้าจะทำอย่างไรกับเจ้าดี สมควรตาย ท่านถึงกับหัวเราะเยาะข้าหรือ นางเงยหน้าขึ้น ตัดพ้อเขาน้ำตาคอ ข้าโกรธจริงๆนะ ข้าไม่มีทาง ปล่อยให้นางปีนขึ้นเตียงข้าอย่างแน่นอน เจ้าเป็นเพียงคนเดียวที่มีความกล้าเช่นนั้น เขายังคงหัวเราะ มองใบหน้าแดงก่ำของสตรีที่กำลังหึงหวง เพียงแค่นางคิดว่ามีสตรีอื่นปีนขึ้นเตียงของเขา โหลตงอี้ฉวยโอกาสที่นางเงยหน้าขึ้น จุมพิตไปยังข้างแก้มของอีกฝ่าย เขายิ้มกว้างเมื่อมองเห็นปากน้อยๆที่กำลังยื่นออกมาด้วยความหงุดหงิด ข้ารักเจ้า เสียนชิงเย่ ข้าจะไม่มีทางเปิดโอกาสให้สตรีอื่นได้เข้าใกล้ข้าโดยง่าย หญิงสาวเงยหน้ามองเขา จริงๆนะ นางยังคงอยากจะขอคำยืนยันจากเขา ข้าสาบาน ข้าไม่เคยรัก ไม่รู้ว่าความรักแบบสตรีและบุรุษเป็นความรักแบบใด แต่ข้าไม่อยากให้ท่านเข้าใกล้สตรีอื่น ไม่อยากให้ผู้อื่นที่ไม่ใช่ข้ายืนเคียงข้างท่าน ข้าอึดอัด โหลตงอี้ยิ้ม เช่นนั้นก็เข้าใจความรู้สึกของข้า เวลาที่เสียนชีหลิวเข้าใกล้เจ้าแล้วใช่หรือไม่ ท่านก็รู้สึกเช่นนั้นหรือ ใช่ ถ้าข้าไม่อยู่ใกล้เขา ไม่เปิดโอกาสให้เขาเข้าใกล้ เช่นนั้นท่าน ไม่ว่าเจ้าจะทำเช่นใด ข้าก็ไม่เคยเปิดโอกาสให้สตรีใดได้เข้าใกล้ข้ามาก่อน นานมาแล้วที่เจ้าเอาแต่วนเวียนในใจข้า หากจะให้นับจริงๆ คงเป็นตั้งแต่ที่ข้าเอาแต่หมกมุ่นในการตามหาตัวเจ้า หลังจากที่เจ้าแทงเข็มใส่ข้าที่หอฟูหลง วันนั้นข้าเป็นไข้ ทั้งยังอาการเก่ากำเริบ จึงไม่ต้องการให้ผู้ใดรบกวน ที่นั่นนับว่าประเสริฐที่สุด เพียงจ่ายเงินแม่เล้าไปไม่กี่ตำลึง ก็ได้นอนหลับ โดยไม่มีเหล่าผู้ร่วมทำการค้าไปขอเข้าพบ แต่ข้าไหนเลยจะคาดคิดว่าเจ้าจะปีนขึ้นไปบนเตียงนอนของข้า เป็นเรื่องเข้าใจผิดตั้งหาก นางเม้มปาก ข้าก็แค่เข้าห้องผิด เย่เอ๋ออย่าขี้โกง ข้าบอกรักเจ้าสองครั้งแล้ว ไม่เคยทำการค้าที่ขาดทุนจริงๆด้วย นางย่นหน้าให้เขาด้วยท่าทางน่ารัก ข้ารักท่านตั้งนานแล้ว ถ้าความรู้สึกเช่นนี้เรียกว่าหึงหวง เช่นนั้นมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ที่องค์หญิงจูหมิงเยียนยิ้มให้ท่านแล้ว งานโปรยบุปผาหรือ โหลตงอี้หัวเราะเสียงเบา ข้าไม่แปลกใจเลย ดังนั้นจึงกล้าฝากตระกูลโหลเอาไว้ในมือเจ้า ข้ารู้ นางพยักหน้า พลางยกสองแขนขึ้น กอดเขาเอาไว้เช่นเดียวกัน ข้าจะตามใจท่านทุกอย่าง ขอเพียงเรื่องนี้จบลง ข้าก็ไม่มีสิ่งใดให้ห่วงแล้ว นางเอ่ย ก่อนจะสูดกลิ่นบนเรือนกายของชายหนุ่ม กลิ่นกายที่นับวันก็ยิ่งทำให้นางแยกจากเขาได้ยากขึ้นทุกที นี่นางเสพติดกลิ่นกายของโหลตงอี้ไปเสียแล้วหรือ ทำเช่นไรดีเล่า โหลตงอี้ หือ ข้าครอบครองท่านได้จริงๆหรือ ข้ารักท่านได้ใช่หรือไม่ ท่านจะไม่หายไปใช่หรือไม่ เสียนชิงเย่พึมพำออกมาเสียงเบา ในขณะที่ยังคงตกอยู่ในอ้อมกอดเขา โหลตงอี้แม้จะชะงัก กระนั้นเขาก็ยังคงกระชับอ้อมกอดให้แน่นเข้า เช่นกันกับนางที่ซบใบหน้าลงกับอกของอีกฝ่าย ถอนหายใจออกมาเมื่ออ้อมกอดของคนตรงหน้ายังคงอบอุ่น เช่นนั้น ท่านอย่าหายไปไหนได้หรือไม่ อยู่ใกล้ๆข้า อยู่กับข้า ได้ เขารับปากนาง เข้าใจทุกอย่างที่หญิงสาวแสดงออกมา รู้ซึ้งถึงประโยคทั้งหมดที่นางเอ่ย นางสูญเสียบิดาและมารดาไปตั้งแต่ยังเยาว์วัย พอโตขึ้นมา นางก็สูญเสียฮูหยินสาม ซึ่งเป็นที่พึ่งพิงหนึ่งเดียว ดังนั้น นางจึงรู้สึกสิ้นหวัง และไม่อยากจะรัก ทั้งยังไม่อยากจะฝากหัวใจเอาไว้ที่ผู้ใด เหตุผลไม่ใช่เพราะนางเย็นชาหรือไร้ความรู้สึก แต่เพราะนางกำลังหวาดกลัว นางหวาดกลัวว่าหากนางรักและมอบหัวใจให้ผู้ใด สุดท้ายแล้ว นางจะสูญเสียคนผู้นั้นไปอีกครั้ง การมาเยือนคฤหาสน์ตระกูลเสียนของหลงจูลู่ทำให้เสียนชีหลิวและเสียนหัวรู้สึกหนักใจไม่น้อย ด้วยเพราะความพยายามในการขอเข้าพบอีกฝ่ายตลอดหลายวันมานี้ไม่เป็นผล ทุกครั้งที่ไปขอเข้าพบ หากไม่ใช่เพราะเขาออกไปเจรจาการค้า อีกฝ่ายก็ออกไปนอกเมืองเพื่อตรวจสอบคุณภาพของใบชา แต่มาวันนี้อีกฝ่ายกลับเดินทางมาเยือนด้วยตัวเอง ทั้งยังเป็นวันที่นัดหมายว่าเขาจะมายึดคฤหาสน์ตระกูลเสียน ดังนั้นเสียนชีหลิวจึงขอเป็นฝ่ายเจรจาด้วยตัวเอง ท่านนี้คงจะเป็นคุณชายใหญ่เสียนกระมัง ครั้งก่อนเคยพบท่านแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้ทักทาย หลงจูลู่กล่าวทักทายเสียนชีหลิวอย่างนอบน้อม เขามองกวาดไปยังใบหน้าเคร่งเครียดของสองแม่ลูกตระกูลเสียน จากนั้นก็หันไปมองเสียนหัวด้วยสายตาว่างเปล่า บุรุษผู้นี้คือคนที่อดีตคนรักของเขาถูกบีบให้ต้องแต่งให้ โชคยังดีที่นางไม่มีบุตรให้อีกฝ่าย หาไม่เขาคงต้องทรมาน เห็นคนผู้นี้เที่ยวทำเลวทราม ด้วยการนำเอาบุตรของคนที่เขารักออกเร่ขายราวกับสินค้าชนิดหนึ่ง เสียนหัวสะดุ้งเฮือกกับสายตาของหลงจูผู้นี้ เขาเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังของอีกฝ่ายชัดเจน ถึงแม้ว่าแวบเดียวมันก็หายไป แต่เขายังคงมั่นใจในสิ่งที่ตนเห็นและรู้สึก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่กล้าเอ่ยถาม เพราะเสียนชีหลิวที่กำลังเปิดประเด็นสำคัญขึ้น
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ